สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สิ่งนี้ห้ามมีในห้องครัวเด็ดขาด วิธีการปรับแก้ห้องครัวให้ถูกหลักฮวงจุ้ย เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านค่ะ ท่านผู้ฟังคะ มีเรื่องราวของฮวงจุ้ยบ้าน โดยเฉพาะห้องครัวมาให้ทุกท่านได้รับฟังโดยปกติการสร้างบ้านหรือที่อยู่อาศัยให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ก็เพื่อให้เจ้าของบ้านและสมาชิกของบ้านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีทรัพย์สินเงินทองให้เก็บ ในวิชาฮวงจุ้ยจึงได้เน้นให้ความสำคัญแก่เรื่องของห้องครัวเป็นพิเศษค่ะ เพราะห้องครัวเป็นสถานที่ผลิตและปรุงอาหารในสมัยก่อน การวางตำแหน่งของครัวจะนิยมที่ทิศตะวันออกและทิศใต้ ทั้งนี้เพื่ออาศัยในเรื่องของแสงแดดและทิศทางลมที่ผ่านเข้ามา ให้จุดไฟติดง่าย ทิศทั้งสองนั้นจะไม่ร้อนจนเกินไป หากอยู่ด้านทิศตะวันตก แสงแดดที่ร้อนจัดอาจทำให้อาหารเน่าเสียได้ง่าย เรื่องของตำแหน่งการจัดวางห้องครัวบางท่านหรือบางทฤษฎีก็ยังยึดหลักในเรื่องของทิศทางที่สัมพันธ์กับเรื่องของธาตุค่ะ เช่นธาตุไม้จะอยู่ที่ทิศตะวันออก ก่อให้เกิดธาตุไฟคือทิศใต้ เป็นตัวกำหนดตำแหน่งค่ะ และในบางยุคบางสมัยก็เชื่อว่าครัวเป็นตัวกำหนดโชคลาภ เป็นเหมือนท้องพระคลังหรือขุมทรัพย์ ตำแหน่งครัวจึงไม่ควรวางไว้ในตำแหน่งที่คนนอกสามารถมองเห็น เพราะโชคลาภจะถูกแย่งชิง หรือไม่โชคก็จะโบยบินหนีออกไปจากบ้านได้ง่ายค่ะ จึงไม่นิยมวางครัวไว้ที่หน้าบ้านค่ะ หรือพอเดินเข้าบ้านก็จะเจอกับห้องครัวเลย หากอยู่หน้าบ้านหรืออยู่กลางบ้าน อาจจะส่งผลไม่ดีในเรื่องการเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ ถูกโกงบ้าง ในวิชาฮวงจุ้ยเรื่องของครัวนั้น จะให้ความสำคัญกับเรื่องตำแหน่งของเตาไฟมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงมาแล้ว โดยถือว่าเตาไฟจะแทนโชคลาภของครอบครัว เป็นสัญลักษณ์ของการหล่อเลี้ยงผู้คนในบ้าน เตาไฟจึงต้องหันหน้าในตำแหน่งที่เป็นมงคล เพื่อให้อาหารที่ปรุงจากเตาได้รับพลังงานไหลเวียน ทำให้สมาชิกในบ้านมีโชคลาภ มีสุขภาพดี ชีวิตราบรื่น โรคภัยไข้เจ็บน้อย และหากวางหรือหันผิดตำแหน่ง จะทำให้เกิดอุปสรรค เกิดคดีความ ทรัพย์สินร่อยหรอ เกิดปัญหาลักเล็กขโมยน้อย และเกิดโรคภัยไข้เจ็บ คนในครอบครัวจะร่างกายอ่อนแอ ขี้โรค การงานไม่ราบรื่นค่ะ ลักษณะการวางเตาไฟที่ดีนั้นควรทำดังนี้ หนึ่ง เตาไฟไม่ควรวางใกล้น้ำ หรือติดกับก๊อกน้ำอ่างน้ำ หรืออยู่ในแนวเดียวกับถังเก็บน้ำ เพราะเป็นการรวมเอาธาตุสองธาตุที่ขัดแย้งกันมารวมกันไว้ที่ฝาผนังด้านเดียวกัน หรือตรงกันข้ามจะก่อให้เกิดคลื่นของความถี่ที่ขัดแย้งกัน เมื่อพลังของน้ำและไฟขัดแย้งกัน บรรยากาศของครัวก็จะไม่กลมกลืนกัน แม่บ้านรวมถึงสมาชิกของบ้าน มักชอบโต้แย้งและขี้หงุดหงิดได้ง่ายค่ะ แม้ก๊อกอยู่ไกลแต่หันหน้าหาตัวเตาพอดี ก็ถือว่าปะทะกัน ธาตุไฟจะถูกบั่นทอนโดยธาตุน้ำ อาหารที่ปรุงขึ้นมาย่อมเป็นผลเสียต่อสุขภาพ ทำให้คนในบ้านมีปัญหาเรื่องของการย่อย การดูดซึม โรคกระเพาะและลำไส้ค่ะ สอง เตาไฟไม่ควรวางตรงกับประตูส้วมหรือห้องน้ำ จะมีปัญหาการลักทรัพย์หรือเสียทรัพย์เกิดขึ้น เกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ สาม ห้ามวางเตาไฟอยู่ใต้คาน ไม่ว่าบนเพดานจะมีคานตรง หรือคานขวางก็ตามค่ะ เพราะในตัวคานจะมีพลังกดทับและซึมสู่อาหารที่ปรุง สี่ เตาไฟไม่ควรวางอยู่ข้างเครื่องซักผ้า เป็นธาตุที่แตกต่างกัน และอาจเกิดปัญหาไฟดูดไฟรั่ว ห้า เตาไฟต้องตั้งพิงกำแพง หรือด้านหลังเป็นผนังทึบ เตาไฟที่วางลอยๆ ไม่มีอะไรกั้น ไม่มีกำแพงกั้น เท่ากับขาดพลัง ขาดโชค ขาดความมั่นคง เสถียรภาพทางการเงินก็จะไม่มี ปัญหาที่เกิดจากการใช้ประการหนึ่ง คือเปลืองเชื้อเพลิง การทำอาหารไม่สะดวกค่ะ หก หลังเตาไฟไม่ควรมีบ่อน้ำ เจ็ด หากมีห้องครัวนอกบ้านควรมีกำแพงกั้น ปัจจุบันบ้านที่อยู่อาศัยมักจะมีห้องครัวและครัวนอก การวางครัวนอก หากอยู่นอกชายคาบ้าน จะต้องทำเป็นกิจจลักษณะ มีการกั้นเป็นห้องหรือกำแพงซ้ายขวาขึ้นมา ไม่ปล่อยให้ลอยๆ หรือปล่อยเตาให้ตากแดดตากฝน แปด ห้ามตากผ้าเหนือเตาไฟ การตากผ้าเหนือเตาหรือในครัว อาจทำให้กลิ่นอาหารติดเสื้อผ้า เชื้อโรคลงสู่อาหารได้ง่ายค่ะ เวลาซักผ้ากลิ่นสารเคมีในผงซักฟอก อาจวนเวียนอยู่ในครัว อาจติดเข้าไปในอาหาร เสื้อผ้าที่ซักก็มีทั้งชุดชั้นใน ถุงเท้า อาจสกปรก อาจทำให้เกิดมลภาวะขึ้น คนจีนโบราณถือกันมานานแล้วว่า ครัวนั้นถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีเทพเตาอาศัยอยู่ จะมีการไหว้เทพเจ้าเตาไฟทุกปี การตากผ้าในครัวจะทำให้สิ่งที่เป็นมงคลหนีออกไปค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในเรื่องนี้ต้องระวังเป็นอย่างมาก ก็คือหลังเตาไฟมีหน้าต่างหรือไม่ ถ้าเราได้ฟังหรือยึดตำราฮวงจุ้ยบางเล่ม คำตอบก็คือไม่ได้ค่ะ แต่เหตุผลของคนโบราณในสมัย ก็คือการมีหน้าต่างอยู่หลังเตา จะทำให้คนนอกบ้านมองเข้ามาเห็นผู้หญิงภายในบ้านชัดเจน สมัยก่อนผู้หญิงอายุน้อยๆ มักต้องเก็บตัว รักนวลสงวนตัว ไม่ให้ใครเห็นได้ง่าย จึงถือว่าไม่เป็นมงคลค่ะ เตาไฟวางตรงกับประตูทางเข้าห้องครัวได้หรือไม่ ปกติห้องครัวนั้นมักจะรก และมีสิ่งของกีดขวางเกะกะไม่น่าดู คนภายนอกสามารถมองเห็นสภาพห้องครัวได้ชัดเจน และเวลาทำอาหาร เมื่อเตาไฟวางหันหลังให้ประตู คนปรุงอาหารก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรด้านหลังที่อยู่ด้านหน้าบ้านได้ค่ะ อาจจะพะวง หรือเวลามีใครเข้ามาเงียบๆ อาจจะตกใจสะดุ้ง หรือทำให้อาหารคว่ำได้ จึงอาจมีผลต่ออารมณ์ของคนปรุง จึงมีบางคนนำกระจกมาติดหลังเตา ปกติการวางตำแหน่งและทิศทางของเตา จะต้องอาศัยทิศทางของบ้าน ห้องครัว พื้นดวงของเจ้าบ้าน และยุคของฮวงจุ้ยเป็นองค์ประกอบในการวางค่ะ ดังนั้นการวางตำแหน่งเตาไฟที่ผิดจะส่งผลดังนี้ หนึ่ง ทำให้โชคชะตาของผู้อยู่ขึ้นขึ้นลงลง ไม่มั่นคง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย รายรับรายจ่ายไม่คงที่ หาเงินเก่ง แต่เก็บออมไม่อยู่ค่ะ สอง เรื่องความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว เป็นไปในทางลบ เกิดปากเสียงขัดแย้ง เกิดความวุ่นวาย สาม เกิดอุปสรรคในเรื่องของงานคดีความ และเคราะห์กรรมที่อาจคาดไม่ถึงค่ะ และในห้องครัวควรวางอะไรมาติดตามรับฟังค่ะ ห้องครัวเปรียบเสมือนการปรุง หากเตาใกล้อ่างน้ำจะส่งผลให้คู่รักถกเถียงกัน ให้จัดหาพลูด่างมาวางกั้นระหว่างเตาไฟกับอ่างน้ำจักดีนักแล ในห้องครัวควรจะจัดส้มห้าผล กล้วยหนึ่งหวี เพื่อเพิ่มโชคลาภทวี มีกินมีใช้ไม่มีอด ในห้องครัวควรมีไข่ไก่ เพื่อขจัดความมืดมัวและอดโซ ควรจะโชว์อยู่ในบ้าน ห้ามขาดเกินจากแปดฟอง เฮงเฮง ควรหาซองแดงใส่เหรียญแปดเหรียญ จะเป็นเหรียญบาทก็ได้ แล้วสอดไว้ในตู้ในครัว หรือวางไว้ก็ได้ คนจีนถือว่าจะมีกินมีใช้ไม่มีหมดค่ะ ในครัวควรมีส้ม ส้มเป็นผลไม้ที่มีสีสันสดใส รสชาติดี และมีกลิ่นหอม จึงเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง และความโชคดี เพราะส้มเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน และสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย นอกจากนี้ ส้มยังถูกนำมาใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ เพื่อเรียกความโชคดีมาสู่ชีวิตค่ะ นอกจากนี้ไข่และส้มยังเป็นสิ่งที่สามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน จึงเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และความยั่งยืนค่ะ ความเชื่อที่ว่าควรมีไข่และส้มในตะกร้า จึงมีความหมายแฝงถึงความปรารถนาให้ครอบครัวมีสมาชิกใหม่ มีสุขภาพแข็งแรง มีความเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขตลอดไปค่ะ ในห้องครัวควรมีจานสีขาว การเลือกจานชามที่จะใช้ในบ้าน ให้เลือกจานชามแบบที่ใช้บ่อย โดยคำนึงถึงสีและรูปทรงที่ชอบ โดยตามปกติจะใช้จานทรงกลมสีขาว จะเป็นตัวแทนของรากฐานที่มีความอุดมสมบูรณ์ นั่นคือเหตุผลที่ภัตตาคารนิยมใช้จานทรงกลมสีขาว นอกจากนี้สีขาวยังเปรียบเสมือนผืนผ้าใบที่สะอาด ที่รอการแต่งแต้มสีสัน ส่วนทรงกลมถือเป็นความหมุนเวียนและกลมกลืน อย่างไรก็ตามค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ไม่ได้แปลว่าจานทรงสี่เหลี่ยมนั้นไม่ดีตามหลักฮวงจุ้ย เพียงแต่ให้พลังงานที่แตกต่างออกไป คือความเชื่องช้าและสื่อถึงธาตุดินนั่นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ถ้าใครสนใจในศาสตร์เรื่องของฮวงจุ้ยบ้านมาโดยตลอด คงรู้กันดีอยู่แล้วว่า ห้องน้ำเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน ที่มักมีพลังงานด้านลบ วนเวียนอยู่เป็นประจำค่ะ เพราะอย่างนี้เราเลยต้องศึกษาหลักการจัดฮวงจุ้ยห้องน้ำอย่างถูกต้องเอาไว้บ้างค่ะ อย่างเจ็ดข้อต้องห้ามที่ควรระวังในการจัดฮวงจุ้ยห้องน้ำมาติดตามรับฟังค่ะ หนึ่ง ห้ามเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ เหตุผลสำคัญที่ทำให้ห้องน้ำกลายเป็นแหล่งพลังงานแรง สามารถส่งผลกระทบต่อเรื่องสุขภาพและความร่ำรวยของคนในบ้านได้ค่ะ ก็เพราะในห้องน้ำทุกห้องจะมีกระแสน้ำไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา ทั้งน้ำในท่อและน้ำที่ไหลวนอยู่ในชักโครก ซึ่งหากคุณเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ เผยให้เห็นสุขภัณฑ์และเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นในห้องน้ำอย่างชัดเจน ความแรงของพลังงานก็จะสามารถกระจายไปยังส่วนต่างๆในบ้านได้อย่างอิสระ คราวนี้ทุกคนในบ้านก็จะได้รับผลกระทบเป็นความติดขัดในเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาค่ะ ฉะนั้นทางที่ดีเราควรปิดประตูห้องน้ำไปซะเพื่อป้องกันกระแสพลังงานด้านลบ ไม่ให้รบกวนส่วนต่างๆในบ้านค่ะ ถ้าว่าใครที่กลัวห้องน้ำจะอับชื้น แนะนำให้ติดพัดลมระบายอากาศ หรือทำช่องระบายอากาศไว้ในห้องน้ำแทนค่ะ ข้อสอง อย่าแต่งห้องน้ำด้วยสีแดงและสีทอง หลักการแต่งบ้านที่ดี ต้องแมทสีสันในส่วนต่างๆของบ้านให้เข้ากันค่ะ แต่สำหรับห้องน้ำที่อยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์โดยตรง แม้จะอยากตกแต่งให้สวยงามแค่ไหน ก็ไม่ควรใช้สีแดงและสีทอง เนื่องจากสีทั้งสองนี้จะเกื้อหนุนให้พลังงานหยิน คือพลังงานน้ำและธาตุแข็งแกร่งยิ่งขึ้นค่ะ ส่งผลกระทบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น ส่วนคนโสดก็ยากที่จะเจอรักดีๆ ทั้งนี้เรื่องการตกแต่งห้องน้ำให้เหมาะสมกับทิศทางและที่ตั้งของห้องน้ำก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ โดยคุณสามารถตกแต่งห้องน้ำให้ถูกกับทิศและแก้เคล็ดได้ตามนี้ค่ะ ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศเหนือของบ้าน ซึ่งส่งผลกับธุรกิจการงาน ความสัมพันธ์ โอกาสก้าวหน้าและความรุ่งเรือง ควรตกแต่งด้วยเซรามิก หรือนำหินก้อนใหญ่มาตั้งโชว์ไว้ ส่วนสีควรใช้สีเหลือง สีเบจ สีเขียว และสีน้ำตาล ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศใต้ของบ้าน ซึ่งส่งผลกับชื่อเสียง และกระตุ้นเรื่องซุบซิบนินทา ควรตกแต่งด้วยสีน้ำหรือสีฟ้า เพื่อลดความแรงของพลังงานค่ะ ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศตะวันออก ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับลูกคนโตของบ้าน สุขภาพ และความสัมพันธ์ของครอบครัว ควรตกแต่งด้วยสีขาว รวมทั้งวางเทียนประดับไว้เพิ่มความสว่างไสวค่ะ ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศตะวันตกของบ้าน ซึ่งส่งผลกระทบกับเด็กในบ้าน ความอุดมสมบูรณ์ และความคิดสร้างสรรค์ ควรตกแต่งด้วยสีของธาตุน้ำ เช่นสีฟ้าและสีเทา ห้องน้ำอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งส่งผลกระทบกับผู้หญิงในบ้าน โอกาสมีคู่ครอง และความสัมพันธ์ ควรตกแต่งด้วยสีน้ำตาล ขาว หรือเขียว รวมทั้งนำต้นไม้มาตกแต่งเพิ่มความสดใส ห้องน้ำอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งส่งผลกระทบกับการศึกษา การตัดสินใจ และความคิด ควรตกแต่งด้วยสีขาว สีเขียว น้ำตาล และควรหากระถางต้นไม้มาตกแต่งด้วยเช่นกันค่ะ ห้องน้ำอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งส่งผลกระทบกับสถานการณ์การเงิน การลงทุน ความสามารถในการออมเงิน และส่งผลกระทบโดยตรงกับลูกสาวคนโตของบ้าน ถ้าหากมีนะคะ ควรตกแต่งห้องน้ำด้วยสีขาวหรือสีเทา พร้อมกันนั้นควรประดับห้องน้ำด้วยโลหะด้วย ห้องน้ำอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งส่งผลกระทบกับโชคลาภและผู้นำของบ้านค่ะ ควรตกแต่งด้วยโทนสีสว่าง เช่น สีชมพูหรือสีฟ้า ข้อ สาม ห้องน้ำไม่ควรอยู่ใต้บันไดค่ะ พื้นที่ใต้บันไดไม่ควรจะเป็นที่ตั้งของห้องน้ำค่ะ เพราะตำแหน่งนี้จะส่งผลกระทบให้คุณมีบุตรยาก หรือใครที่มีลูกแล้ว ลูกก็จะซน แถมยังไม่ค่อยเชื่อฟังคำสอนเท่าไหร่นัก ฉะนั้น ห้องน้ำตรงใต้บันไดจึงเป็นข้อห้ามที่ควรเลี่ยงค่ะ แต่หากสร้างไปแล้วก็สามารถแก้เคล็ดได้ด้วยการปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลา พร้อมทั้งตกแต่งด้วยสีที่เหมาะสมกับทิศที่ตั้งค่ะ ข้อ สี่ ห้องน้ำไม่ควรอยู่ด้านบนของประตูหน้าบ้านค่ะ สำหรับบ้านที่มีสองชั้นควรระวังในตำแหน่งของห้องน้ำบริเวณชั้นบน อยู่ตรงกับตำแหน่งประตูหน้าบ้านบริเวณชั้นล่างค่ะ เพราะห้องน้ำณตำแหน่งนี้จะคอยดักโชคลาภไม่ให้ไหลผ่านเข้ามาในบ้านเรา แต่หากปรับเปลี่ยนตำแหน่งห้องน้ำไม่ได้ อย่าลืมปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลาด้วยค่ะ ข้อ ห้า ห้องน้ำชั้นสองไม่ควรตรงกับห้องครัวชั้นล่าง นอกจากห้องน้ำที่ชั้นสองจะไม่ควรอยู่ตรงกับประตูหน้าบ้านที่ชั้นล่างแล้ว ส่วนห้องครัวหรือห้องกินข้าวก็ต้องระวังด้วยค่ะ เพราะหากห้องน้ำชั้นบนอยู่ตรงกับตำแหน่งเตาไฟหรือโต๊ะกินข้าว แน่นอนว่าฮวงจุ้ยลักษณะนี้จะส่งผลกระทบถึงเรื่องของสุขภาพของคนในบ้านอย่างรุนแรงที่สุด ฉะนั้นเลี่ยงได้จะดีกว่าค่ะ ข้อ หก ห้องน้ำกับห้องครัวไม่ควรอยู่ติดกัน ท่านผู้ฟังคะ ไม่ใช่แค่เพียงห้องน้ำเท่านั้นที่มีพลังงานแรง แต่ห้องครัวก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน เนื่องจากมีเตาไฟตั้งอยู่ และด้วยเหตุผลนี้เราจึงไม่ควรใช้ผนังห้องน้ำกับผนังห้องครัวร่วมกันค่ะ หรือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นไปได้ ห้องน้ำและห้องครัวไม่ควรอยู่ติดกัน แชร์ผนังร่วมกัน เพราะอาจส่งผลกระทบกับเรื่องของสุขภาพของทุกคนในบ้านได้ แต่ถ้าว่าสำหรับบ้านไหนที่โครงสร้างห้องน้ำกับห้องครัวอยู่ติดกัน อย่างช่วยไม่ได้จริงๆ สามารถแก้เคล็ดได้ด้วยการย้ายสุขภัณฑ์ทุกชิ้นให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกับผนังที่ติดกับห้องครัวค่ะ วิธีนี้จะช่วยลดความแรงของพลังงานได้อีกหน่อย พร้อมทั้งอย่าลืมปิดประตูห้องน้ำไว้ตลอดเวลาด้วยค่ะ ข้อ เจ็ด ปลายเตียงต้องไม่หันไปทางห้องน้ำ สำหรับห้องน้ำในห้องนอนควรจะต้องจัดวางให้เหมาะสมค่ะ โดยถ้ามองจากเตียงออกมาจะต้องไม่เจอกับห้องน้ำ หรือแม้แต่ปลายเตียงหันหน้าไปหาประตูห้องน้ำก็ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะ เพราะในศาสตร์ฮวงจุ้ยถือว่าลักษณะนี้อาจส่งผลกระทบให้คุณมีปัญหาเรื่องของการเงิน ถูกโกง มีโอกาสเป็นบุคคลล้มละลาย และมีเกณฑ์เจ็บป่วยถึงแก่ชีวิตได้เลยทีเดียวค่ะ แต่หากเลี่ยงไม่ได้ ควรแก้เคล็ดด้วยการหาม่านมากั้นตั้งระหว่างกลางไว้ และปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลาค่ะ
บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ